สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายความสามารถของโอบาไนใหม่นะครับ เพื่อนๆลืมโอบาไนตัวเก่าได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยคือความสามารถของเขาเนี่ยแตกต่างจากตัวเก่าอย่างสิ้นเชิงนะครับก็นะฮะ เรามาดูสำหรับโอบาไนใหม่กันเลยนะครับว่านะฮะโอบาไนใหม่เนี่ยมีความสามารถยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับเป็นในส่วนของท่าไม้ตายนะครับก็คือรูปแบบที่ห้างูขดนะฮะโจมตีศัตรูความเร็วสูงสุดสี่ตัวนะครับสร้างความเสียหาย โจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสี่ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นสายสนับสนุนซะส่วนใหญ่นะถ้าหากว่าเพื่อนๆใส่พวกเกียโกะนะครับทันจูโร่เอยหรือตัวอื่นนะหรือชิโนบุเอยเนี่ยที่มีความเร็วนะตัวโอบาไนใหม่เนี่ยจะตีแต่พวกนี้เนี่ยถ้าอากาศไฟก็ความเร็วนะใช้สายความเร็วนะก็จะโดน ตีนะฮะในส่วนตรงนี้นะของโอบาไนนะก็คือเลือกเป้าหมายสี่ตัวจากหกตัวนะครับแล้วก็นะ พร้อมด้วยความเสียหายพิษนะครับก็คือโจมตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือความเสียหายพิษก็คืออ่าถ้าหากตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะติดพิษเนี่ยก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมในส่วนนี้เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะฮะก็คือในส่วนของ damage critical นะครับก็คือไปอีกนะถ้าหากติด critical เนี่ยนะก็จะเพิ่มพลัง โจมตีในส่วนของ critical ไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกไปอีกนะนะโหนะแรงนะแรงแล้วแรงอีกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมบอกได้เลยในส่วนของโอบาไนใหม่นี่นะเป็นตัวที่ ติดคริง่ายๆนะเพราะว่าสายฆาตกรเนี่ยเด่นเด่นอะไรฮะโดดเด่นเรื่องครินะโดดเด่นยังไงครับเพื่อนไปดูในส่วนของเอ่อ skill กิลนะครับก็คือในส่วนของฆาตกรนี่นะ คิดทำเสียหาย critical critical เอยเนี่ยก็จะบวก critical ไปอย่างมากเลยนะครับในส่วนของ สายฆาตกรนะซึ่งโอบาไนเป็นสายฆาตกรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะส่วนใหญ่ก็จะติดคริอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีของโอบาไนเนี่ยนะผมมองเลยนะโอบาไนเนี่ยนะควรที่จะเน้นในความเสียหาย critical นะมันจะมีชื่อหลากหลายนะโจมตีโจมตี critical เอยหรือว่าความเสียหายเพิ่มเติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะว่ามีคำคำพูดยังไงบ้างนะแล้วก็อ่าส่วนต่อไปนะเยอะๆนะอันนี้แค่สาม สาม สามนะก็คือโจมตีความเสียหายไปเลยนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าติดพิษก็เพิ่มโจมตีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าก็ความเสียหาย critical อีกก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกอ่าบวกกันนะในส่วนนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกับเก้าสิบเนี่ยนะก็เป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั้นเพื่อนถ้าหากว่าทั้งได้ทั้งโจมตีเมื่อศัตรูติดพิษได้เลยถ้าถ้าครบเงื่อนไขเนี่ยโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะยังไม่จบแค่นี้นะสำหรับโอบาไนนะโอบาไนใหม่นะก็คือสำหรับแต่ละแต้มของพิษที่เป้าหมายกำลังได้รับนะใช้งาน Mark of the Dead นะในส่วนนี้นะกับศัตรูที่ได้รับผลกระทบเป็นเวลาสาม turn นะ หากเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเหมือนสะสมพิษนะ มันอาจจะมีเครื่องหมายนะ เครื่องหมายในส่วนของตัวนี้นะ Mark of the Death เนี่ยนะก็คือ ไปนะอาจจะมีเครื่องหมายเฉพาะของเขานะ อาจจะเป็นขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นไปนะ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ แล้วก็หากการโจมตีนี้โดน critical นะ ก็จะเพิ่ม stat พิษไปอีกเรื่อยๆนะ อีก เก้าสิบ ไปเลยนะความ stat พิษนะ รวมๆแล้วนะ เห็นไหมความเสียหายพิษไปแล้ว stat พิษเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยนะ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ รวมกับอีกร้อยนะ อีก ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็โอ้โหนะก็ สามร้อย สี่ร้อย นะนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ระยะเวลาสาม turn นะ แล้วก็เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายของงูตายนะ Mark of the Dead เนี่ยนะ ก็คือทุกครั้งที่เป้าหมายถูกโจมตีนะ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างพิษนะ ให้ศัตรูนะครับ ความเสียหายนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย มันคือสร้างพิษเนี่ย ศัตรูติดพิษถูกไหมฮะ ศัตรูติดพิษก็คล้ายๆเหมือนกับ ในส่วนของจบตอนจบ turn อย่างเช่นอ่าซาเนมินะ หรือเลนปีศาจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ได้ทั้ง damage รุนแรงนะ ที่ศัตรูโดนพิษเข้ามาเนี่ย ก็จะโดนโอเวอร์ไนตีแรงนะครับ และอีกทั้งเนี่ยยังมีในส่วนของเรื่องของการความเสียหายของอ่า critical นะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะในการโจมตีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือเอ่อ damage จบ turn เนี่ยก็ยังมี damage ตรงนี้อยู่นะ อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ว่าก็ครบเครื่องนะ แบบตีแรงนะ แล้วก็ damage ท้าย turn แรงไปอีกนะ ก็คือผมมองแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้นะ ผมบอกได้เลยนะครับ แล้วเพราะนะ ในส่วนนี้เนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยควรที่จะเน้นในส่วนของเอ่อความเสียหาย critical นะ เพราะว่าโดดเด่นมากนะความเสียหาย critical เนี่ยหรือไม่ก็โจมตีล้วนนะนะครับ หรือไม่ก็โจมตีบวกความเสียหาย critical เนี่ยให้ความเสียหาย critical เนี่ยรุนแรงไปอีกนะ ก็คือเพื่อนๆครับ ก็คือในส่วนของ rune เนี่ยนะโจมตีเนี่ยสองชิ้นเนี่ยมันได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าความเสียหาย critical เนี่ยมันเพิ่มต้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพิ่มมาอีกต้อง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหากว่าโจมตีล้วนเนี่ยเพื่อนจะได้เพียงแค่อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนใส่ในส่วนของความเสียหาย critical ในส่วนของ rune เนี่ยนะทั้งหกก้อนเนี่ยก็ได้ทั้งหมดคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โหนะ นะเยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะสำหรับตัวนี้นะนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่เรื่องเล่นอะไร ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับสำหรับตัวนี้นะ damage รุนแรงมากๆเลยนะผมเห็นในส่วนของอ่าเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยในส่วนนี้นะ อ่าน้องๆนะความ damage น้องๆคานาโอะนะคานาโอะเลยนะแต่ว่าถามว่า การใช้งานมันก็ควบคู่กันไปได้นะสำหรับตัวนี้ก็คือเน้นเน้นเหมือนกับถ้าถ้าคานาโอะตีไม่ตายนะ ตัวนี้ก็จะตีตายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันความเร็วมันมากกว่าความเร็วพื้นฐานมากกว่าคานาโอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะตีก่อนแล้วคานาโอะซ้ำเนี่ยนะอืมนะผมคิดว่า combo นี้ก็น่าสนใจนะครับในส่วนของโอมาไนใหม่นะฮะในส่วนนี้นะโอ้โหก็คือ ในส่วนของถ้าไม่ตายเนี่ยก็อธิบายยาวนะยาวเลยนะครับอ่ะต่อมานะเป็นพลังแฝงนะครับในส่วนของรูปแบบที่สามนะงูเสือโจมตีนะครับเพิ่มการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูสิเพื่อนๆเห็นไหมพลังโจมตีก็เยอะความเสียหาย critical ก็เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความต้านทานพวกเอ่อพวกมึนงงพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น debuff นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโจมตีปกตินะจะสุ่มเป้าหมายหนึ่งแถวแถวหน้าหนึ่งตัวนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมด้วยความเสียหายพิษอีกแล้วนะนะอีกแล้วนะเสียหายพิษเพิ่มอีกแล้วนะสาม สาม turn นะแล้วก็ ถ้าหากว่าในส่วนนี้เป็นโจมตี critical เนี่ยก็จะบวกพลังโจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็สำหรับแต่ละแต้มสะสมของพิษเป้าหมายที่กำลังนะกำลังได้รับนะได้รับ หากการโจมตีโจมตี critical อีกนะก็เพิ่ม stat พิษเพิ่มเติมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือนะนะครับ ไปอีกนะก็เพิ่มไปอีกนะ ยี่สิบสี่นะก็คือถ้าหากก็สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในระยะเวลาสาม turn นะเนี่ยผมถึงบอกเพื่อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยควรที่จะเน้นโจมตี critical นะหิน rune critical นะในส่วนนี้นะก็จะ ได้แรงนะแรงแรงเหมือนกับ แรงแบบว้าวเลยนะสำหรับตัวนี้ลองไปใช้ดูนะสำหรับเซิร์ฟเริ่มต้นที่นะครับ กำลังมีแล้วนะในส่วนของโอบไนนะปั่นให้สุดนะก็ผมคิดว่ามันก็เป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะพิษงูนะในครั้งแรกนะที่ เอช พี ลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมติว่าตีไปลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ได้รับความเสียหายลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ถึกขึ้นอีกนะครับเป็นเวลาห้า turn นะครับแล้วก็นะที่สำคัญนะก็คือพันธมิตรทั้งหมดได้รับเอฟเฟกต์ออร่าพิษเป็นเวลาห้า turn นะตอนแรกเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าเออโอบไนเนี่ยติดพิษเหมือนกับให้ศัตรูติดพิษยังไงนะนี่ฮะก็คือเหมือนกับเพื่อนๆทั้งหกตัวนะรวมทั้งตัวเองเนี่ยสามารถนะทำให้ศัตรูฝ่ายตรงข้ามติดพิษได้ทุกตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูทุกตัวมีโอกาสที่จะโดนพิษนะแล้วก็โดนพิษไปเรื่อยๆนะสะสมเหมือนกับ stat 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 ไปเรื่อยยิ่ง stat เยอะนะ การโจมตีของโอเวอร์ไนเนี่ยยิ่งแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยตัวนี้เป็นตัว damage ทั้ง พี วี พี ก็ได้นะทั้งตีบอสก็ดีนะเนาะก็คือครบเครื่องนั่นเองนะครับอ่าแต่ผมบอกเลยว่าในส่วนของฆาตกรเนี่ยมันจะตัวบางนะแต่ว่าแลกกับ damage ที่รุนแรงแบบนี้นะครับแล้วก็นะเนี่ยก็ได้รับออร่าพิษเวลาห้า turn โดยเปิดใช้ครั้งหนึ่งต่อการต่อสู้นะห้า turn นี้นะสามารถที่จะทำให้ศัตรูติดพิษได้นะก็คือเปิดใช้ได้ครั้งเดียวนะครับออร่าพิษเป็นไงครับพันธมิตรแต่ละคนมีเครื่องหมายที่จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างพิษนะฮะให้ศัตรูนะนั่นหมายความว่าก็จะเพิ่มอีกหกเพิ่มเพิ่มเพิ่มการโจมตีที่ถ้าศัตรูติดพิษเนี่ยก็จะโดนโจมตีท้าย turn damage ท้าย turn ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นเวลาสาม turn นะครับเนี่ยกับศัตรูแบบสุ่มนะโดยไม่มีการซ้อนทับนะเพราะฉะนั้นหมายความว่า เนี่ยหกสิบ หกสิบ หกสิบ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม stat ที่ที่ศัตรูโดนนะนะผมบอกได้เลยนะตัวนี้เนี่ย เนี่ยเล่นแบบใครที่ชอบสายพิษนะใครที่เล่นงูอยู่นะผมก็เออก็เหมือนสัตว์เลี้ยงงูนะก็น่าสนใจนะสำหรับโอเวอร์ไนนะแต่ผมอ่ะบอกตรงตามตรงนะว่างูที่ผมผมเคยเล่นงูมานะไม่เคยที่จะติดพิษเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้เป็นไรเพื่อนๆเคยติดพิษหรือเปล่านะลองมาคุยกันนะครับในส่วนนี้ อ่า สุดท้ายนะพญานาคนะก็คืองูเป็นพญานาคไปแล้วนะก็ เมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn นะฮะจะได้รับความเสียหาย critical แปดเปอร์เซ็นต์ และอัตรา critical สามเปอร์เซ็นต์ นะนะ นะครับใน turn ถัดไปสำหรับแต่ละแต้มพิษบนศัตรูนะยิ่งแต้มพิษศัตรูอ่ะผมคิดเล่นๆนะแต้มพิษศัตรูเนี่ยนะมีเอ่อมีสิบนะมีสิบนะก็จะได้คิดทำเสียหาย critical อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนแล้วก็อัตรา critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโหก็ก็โอกาส critical เพิ่มขึ้นนะเผลอๆ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ความเสียหาย critical เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมนะสุดยอดนะความแรงเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าแรงจริงนะสำหรับโอบาไนนะโอบาไนใหม่นะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของโอบาไนให้เพื่อนๆดูกันนะว่าโอบาไนเนี่ยระดับแปดดาวเนี่ยนะครับจะมีความสามารถหรือว่า damage เป็นยังไงนะเดี๋ยวมาคอยติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะทำรีวิวติดต่อกันนะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็รับชมในส่วนของเอาที่คำอธิบายของโอบาไนใหม่ไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะรีวิวนะในส่วนของโอบาไนนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ